คนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ ในช่วง 7 วันข้างหน้านี้จะเจอเรื่องราวอะไรบ้างนะคะหยิบให้3ใบค่ะ ใบแรกค่ะ เด็กถือถ้วยค่ะ ใบที่2ค่ะ ราชาถือไม้เท้าค่ะ ใบที่3ค่ะ 5ไม้เท้าค่ะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ในช่วง 7 วันข้างหน้านี้นะคะ คุณ จะมีในเรื่องของดวงวิญญาณนะคะ ติดตามนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ หรือบางคนอาจจะเลี้ยงกุมารไว้นะคะ ซึ่ง ช่วงเวลานี้นะคะ จะ ช่วยเหลือคุณในเรื่องของการงานนะคะ การงานใดที่คุณมีอุปสรรคขัดขวางอยู่นะคะ ดวงวิญญาณที่ ติดตามคุณอยู่หรือว่ากุมารที่คุณดูแลอยู่นะคะ จะสามารถช่วยคุณได้นะคะ คุณมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายนะคะ คอยช่วยเหลือคอย ให้ความ เมตตาคุณในเรื่องของงานอยู่นะคะ เขาจะให้ คุณนะคะ ในเรื่องของ คำปรึกษานะคะ หรือว่าการส่งมอบงานนะคะ ที่สำคัญให้คุณได้นะคะ ในช่วงเวลานี้ แต่คุณต้องระมัดระวังในเรื่องของปากเสียงกับผู้ร่วมงานนะคะ เพราะอาจจะมีความไม่เข้าใจกันในเรื่องของความคิดนะคะทำให้อาจจะมีข้อขัดแย้งนะคะ มีปากเสียงกันได้นะคะ ให้ใจเย็นๆกันนิดนึงนะคะ แล้วการงานของคุณจะไม่มีอุปสรรค แล้วก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ ก็ขอให้คนที่เกิด วันอาทิตย์ทุกคนโชคดีกันค่ะ ถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ